สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ขึ้นเขานะครับ FC เนาะ หาอยู่หากินนะครับ FC โอ้ เดินไปเดินมา นี่ครับ ไปกับน้องหมา น้องหมามาสี่ตัวนะครับ FC ก็ โอ้ย มาเจอผักหวานนะครับนี่ ต้นผักหวาน ดอกผักหวานนะครับ FC ผักหวานดง โอ้ เยอะแยะเลยนะครับนี่ นี่ครับ ผักหวานดง โอ้ย นี่นะครับ ก็เอามาเก็บผักหวานด้วยกันนะครับ FC ไปขึ้นไปดูด้านบนนะครับ FC เนาะ ว่ามันจะดอกผักหวานดงนี่มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ FC อ๋อ มันขึ้นใต้ ใกล้ก้อนหินเนาะ ก้อนหินใหญ่นะครับ FC โอ้ย โอ้ย ลื่น ลื่น อันนี้ ด้านบนก็มีนะครับ FC ผักหวาน ผักหวานดง ผักหวานออกแล้วครับ FC แต่ยอดมันยังไม่ออกเยอะเนาะ โอ้ พอได้เก็บอยู่ครับ FC ยอดก็ โน่นนะครับ FC โอ้ เพิ่งมาเห็น มองเข้ามาเห็นเลยนะครับ FC ต้นนี้ผักหวานดง โอ้ย แต่ก่อนนี้ผมเดินผ่าน ไม่เห็นสักทีนะครับ FC เนาะ ยอด ทั้งดอกทั้งยอด นี่ครับ ผักหวานดง ต้นนี้สงสัยจะเป็นต้นดอกพางหรือว่าเป็นดอกเป็นผลเป็นหมากนะครับ FC เนาะ นี่ครับ เอา ก็เก็บผักหวานก่อนครับ FC โอ้ ผมเจอผักหวานแล้วนะครับ FC เนาะ ก็มีคนมาอยู่นะครับ FC เนาะ มาเก็บ แต่สงสัยเขาไม่เอาดอกมันนะครับ FC เนาะ เขาไม่เอา ผมเอา ทั้งดอกทั้งยอด นี่ นี่ครับ โอ้ เอานิดหน่อย เก็บเอานิดหน่อยได้เยอะแล้วนะครับ FC ไปแล้วครับ FC รอดู ลุ้นกันว่าจะได้เยอะไหม นู่นนะครับ FC ดอกผักหวาน ด้านโน้นนะครับ FC โอ้ย ยอด ดอกยาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มันเป็นผักหวานดง อันนี้แหละ ผักหวานแบบนี้นะครับ FC หอมอร่อย ไปเข้าไปดูด้านในกันครับ FC เข้าไปดูดอกเนาะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่หลังก้อนหินนะครับ FC เนาะ นี่ครับ โอ้ ได้เยอะ ต้นนี้นี่ เพิ่งเดินผ่านทุกครั้งนะครับ FC เนาะ มาหาอยู่หากินนี่ เพิ่งจะเห็นวันนี้นะครับ FC เห็นผักหวานดง มันออกยาว ออกเยอะขนาดนี้เนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ย ดอกผักหวานสะออนนะครับนี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ FC ก็หาอยู่หากินเนาะ ไปกับน้องหมานะครับ FC น้องหมาก็มากันสี่ตัว มันเหลือแค่สี่ตัวเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ FC ช่วงนี้เนาะ มันไม่หาเลยนะครับ FC มันไม่หาอยู่หากินเลย เจ้าน้องหมา เอ้า ไม่ได้หนูก็เอาผักหวานนะครับ FC เนาะ โอ้ย มันยอดก็ยอดยาวๆ สะออนจังเลยนะครับ FC เนาะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ FC เนาะ เอาผักหวานก่อน นี่ ได้เป็นกิโลแน่นอนครับ FC ต้นนี้ เนี่ย เอาครับ เอา พอดีครับ FC พาน้องหมาพักผ่อน พักบ้างเนาะ ช่วงนี้มันบรรยากาศก็ครับ FC มันตอนกลางคืนหนาว กลางวันร้อนนะครับ FC เนาะ บรรยากาศเนี่ยที่ภูเขานะครับ FC หลังภูเขา ภูตากมอง เอาผักหวานก่อนครับ FC เนาะ ถ่ายให้ดูก่อน ครับ ก็นี่ เก็บเอาแล้วครับ FC ก็เก็บเอาไม่หมดเนาะ เพราะว่าตรงยอดมัน ยอดมันเอายากนะครับ FC เนาะ มันอยู่สูงอยู่ไกลนะครับ FC โอ้ย ได้ผักหวาน นี่ ยอดผักหวานดงกับผักหวานโคกนี่มันต่างกันนะครับ FC ต้นมันก็คล้ายๆ กัน แต่ยอดมันเนี่ย ใบมันจะยาวเนาะ ผักหวานดง ใบผักหวานดงนี่มันจะยาวแบบนี้นะครับ FC ผักหวานโคก ใบมันจะไม่ยาวเนาะ นี่ไงครับ FC ไป มาดูกันว่าได้เยอะไหม นี่ครับ โอ้ ได้เยอะนะครับ FC เนาะ 1 กิโล ไม่ไปไหนเลยนะครับ FC 1 กิโลนี่สบายครับต้นนี้ โอ้ย ได้ผักหวานดงมากิน กลับไปกินแล้วครับ FC ทีนี้ นี่บรรยากาศ นี่ครับ อยู่หลังเขานะครับ FC เนาะ ก็มีเจ้าน้องหมา เจ้าน้องหมาผม เจ้าขาว เจ้าตูบ เจ้ารอดเนาะ มากันสี่ตัวนะครับ FC โอ้ ไปครับ เห็นแล้วผักหวานดงต้นนี้นี่ ผมเดินผ่านไปผ่านมาเนาะ เอฟซีเนาะ ก็ไม่เจอเนาะ เพิ่งจะมาเห็นวันนี้นะครับ เอฟซี ไปต้นผักหวาน ใบผักหวานดง นี่ยอดมันก็ ดอกมันก็จะเขียวนะครับ เอฟซีเนาะ มันไม่เหมือนผักหวานโคกนะครับ เอฟซี ใบของมัน มันไม่เหมือนผักหวานดง ผักหวานโคกเนาะ ผักหวานโคกนี่ใบมันจะสีเหลือง ยอดสีเหลืองนะครับ เอฟซี นี่ครับต้นนะ ต้นผักหวาน มันขึ้นข้างก้อนหินนะครับ เอฟซีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บ นี่ครับ ใบยอดผักหวานดงมันจะเขียวนะครับ เอฟซี เก็บเอาก็หอมนะครับ เอฟซีเนาะ ผักหวานนี่ ผักหวานดงนี่ หอม หอมกว่า อร่อยกว่าอีก นี่ครับ อร่อยกว่าผักหวานโคกนะครับ เอฟซีเนาะ กลิ่นหอม หวานอร่อย นี่ครับ ได้ประมาณ 1 กิโล เก็บเอาดอกเนาะ ที่ผมเก็บลงมาด้านบนเนาะครับ เอฟซีเนาะ นี่ครับ ก็เอาไม่หมดเนาะ เพราะว่าขึ้นไปด้านบนมันเก็บยากนะครับ เอฟซี ดอกยาวๆ อันนี้มันจะ บ้านผมว่ามันเป็นหมากนะครับ เอฟซีเนาะ ผักหวานต้นนี้นี่มันเป็นหมาก เอาดอกมันไปกิน มันก็เหลืออยู่นะครับ เอฟซีเนาะ ก็เอาไม่หมดนะครับ เอฟซี เอาไว้ให้มันเป็นลูกบ้างนะครับ เอฟซีเนาะ เขียว สวยนะครับ เอฟซีเนาะ นี่ สวยนะครับ เอฟซี โอ้ย ดอกทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟซีเนาะ ดอกใหญ่ๆ ต้นนี้นี่จะเป็นหมากนะครับ เอฟซี ถ้าเอาไว้เนาะ ก็เก็บเอาไว้รอให้มันสุก เอาไปปลูกก็ได้นะครับ เอฟซีเนาะ ก็มันปลูกยากนะครับ เอฟซีเนาะ โอ้ ยังอยู่นะครับ เอฟซีเนาะ ตรงนี้ผมเอาไม่ถึงนะครับ เอฟซีเนาะ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ